ทางไลน์ต่อไปนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทักทาย FC เพิ่นแหน่จักหน่อยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับผม
พี่ทนายเยมนะครับเนาะหรือว่าหลายท่าน
ครับผมครับผม
คงรู้จักนะครับเนาะ วันนี้มื้อนี้เฮาเอาโตจังไดมาแหน่ครับหรือว่ามีน้ำเชื้ออันตัวใดมาจำหน่ายแหน่
มื้อนี้มาซอยงานสสชูวิทย์ตการพืชผลอุบลราชธานีครับ
ครับผม
เอาแต่น้ำเชื้อมา
อืม
ให้พี่น้องครับมาแบ่งปันพี่น้อง
ครับผม
ตัวจริงของเบิ่มบ่ได้มาครับ
ครับ
ช่วงนี้อยู่ในช่วงระหว่าง
เพื่อนๆท่านใดอยากจะถ่าย
กักตัวรีดน้ำเชื้อครับพี่น้องครับก็เลยบ่ได้เดินทางมา
รูปนะเป็นกลุ่มของตัวเอง วันนี้ที่ระลึกเดี๋ยวพี่น้อยจะถ่ายรูปให้เข้ามาครับใครอยากถ่ายรูปกลุ่ม
แสดงว่าฉลองไปว่าหั่นนี่ขายหมดแล้วเนาะครับ
เบิดแล้วครับผม
นะกลุ่มก็คือ
อ๋อถือว่าเป็นอีกหนึ่งพ่อพันธุ์ดังแห่ง
เฉพาะกลุ่มของตัวเอง
<laughs> ครับ
ยุคเลย
จะได้เรียกกันไว้
ครับผม
เบิ้มพันล้านเนาะครับเนาะกระแส
อีกที นะ
ครับผม
กลุ่มใครยังอยู่ครบพี่น้อยจะถ่ายรูปให้นะครับ
เบิ้ มฟีเวอร์ เพราะว่ารีดมาเท่าใดก็หมดบ่ครับ
<laughs> ครับช่วงนี้บ่มีสต็อกปานใดครับผม
รีดมาเท่าใดก็หมด อ๋อแต่ว่าก็ถ้าพี่น้องที่สนใจก็ยังพอมีอยู่บ่ครับตอนนี้
พอมีแบ่งครับเพราะว่าผมรีดทุกหามือครับ
อ๋อครับ
หามือผมรีดทีนึงก็จะได้200-300หลอด ครับ
อ๋อครับ
ผมรีดตลอดครับช่วงนี้มันอยู่ในช่วง
แต่ว่าก็
อากาศหนาว
อ๋อครับ
มันเหมาะกับการเก็บน้ำเชื้อ
อืม
ก็เลยรีดไว้ครับเพื่อพี่น้องได้แบ่งปัน
ก็เลยรีดไว้
คือพอเท่ากับ
ไป
ตอนนี้พ่อพันธุ์
ซื้อกาแฟมาให้เฮากินกับพ่อได้บ่ต้องเอาเหล้าเอาเบียร์ได้
ควายเฮาก็สิมีเบิ้มพันล้านเนาะครับเนาะ
ครับ
เพราะว่าเฮาบ่กินเหล้ากินเบียร์แล้ว
ที่เป็นพ่อพันธุ์หลักประจำคอกเฮาเนาะ
ครับผม แม่นครับผม
วันนี้มีจำหน่ายบ่ครับหรือ ชุดละจั่งใดครับผม
ชุดละ 5,000 บาทครับ
ครับผม
12 หลอดครับ
12หลอด5,000บาท
ครับผมครับผม
แล้วตอนนี้ยังรับผสมจริงอยู่คือเก่าบ่ครับ
ยังรับอยู่ครับ
อา
10,000 บาทนะครับผสมจริง
ครับผม
ขอประชาสัมพันธ์
เอาจนติดแต่ว่าเดี๋ยว หลังวันที่ 1มกราอาจจะมีการปรับเปลี่ยนครับเพราะว่า
ถึงเจ้าของควายนะครับ วันนี้เราจะมีการประกวดรุ่นฟันแท้
ผมต้องการที่รีดน้ำเชื้อ
รุ่นฟันน้ำนมนะครับรุ่นฟันน้ำนม
มากกว่า ก็อาจจะได้งดนะครับช่วงหลังจากปีใหม่ไปแล้วอาจจะได้งดผสมจริง
รุ่นฟันแท้ 1 คู่ ฟันแท้2คู่
อาจจะรีดน้ำเชื้ออย่างเดียวไปจัก
ฟันแท้ 3 คู่
2-3 เดือนนะครับผม
ทั้งเพศผู้เพศเมียนะครับทั้งเพศผู้เพศเมีย
ครับแต่ว่าก็ถ้าอยากจะผสมจริงต้องฟ้าวมาเนาะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะให้
เพราะว่า
ถ้า
พี่
ถ้าหลังปีใหม่
ตร
นิกร
งกับมือที่ผมรีดน้ำเชื้อก็
นะครับ ท่านปศุสัตว์อำเภอศรีเมืองใหม่
อาจจะผสมให้ได้อยู่ครับ
นะครับเป็นประธานในการ
แต่ถ้าบ่ตรงก็สิขออนุญาตพี่น้องว่าใส่วิธีผสมเทียมเอา
ประกวด ควายงามในวันนี้
อ๋อครับผม
ครับผมครับผม
ได้ชี้แจงว่าจะประกวดรุ่น
ก็คือน้ำเชื้อของเบิ้มพันล้านเนาะก็ยัง
ครับ
ไหนบ้าง
พอมีอยู่
นะครับ
วันนี้เรามี
มีอยู่ครับ
ขอเสียงพี่น้องตบมือให้ครับ
ช่องทางการติดต่อจั่งใดแหน่ครับผม
ติดต่อผมโดยตรงครับเบอร์
คุณหมอนิกรบาทหนึ่ง
ครับ
081 833 0358
ครับผม
ครับก็
ทนายเยมครับผม
ทนายเยี่ยมเนาะครับเนาะ
สวัสดีครับ
ครับผม
ก็คือ
พี่น้องชาวควายทุกท่านครับ
สำหรับควายก็สิมี เบิ้มพันล้านเนาะครับเนาะ
ครับ
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ
แล้วบัดนี้งัวเด้ครับน้ำเชื้อของมาริ
งัวกับ
เป็นงานประ
โอยังบ่
ผมยังมีบามันครับ
จำปีงาน
ประมาณ
มีบามัน
แฟร์นะครับของอำเภอตระการพืชผลนะครับ
อเมริกันบามันเลือดร้อยนะครับก็มี YZ
ซึ่งวันนี้ก็จะมีการ
207
ครับ
ประกวด
ครับเพิ่งจะได้น้ำเชื้อแล้วก็
ควายงามนะครับ เอาฝากถึง
มีง่วงหูยาวน้ำเชื้อมาริโอกับพ่อยังมีแบ่งปันพี่น้องอยู่
พี่น้องชาวควายเราทุกท่านนะครับที่
ครับผม